สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
ฟังของไปแล้ว
อ่าคุณกรกวีหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ฟังน้องไป
คุณกรกวีจะไปไหนดูแผนที่หรือยัง
ดู
วันนี้จะพาไปวัดสว่างอารมณ์ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ จากบ้านเราบางใหญ่ค่ะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงไหมพ่อ
สี่สิบเจ็ดนาที
ใช่ ประมาณ สี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ กี่กิโลนะ ยี่สิบแปด กิโล
สี่สิบสี่กิโล
โอ้โน สี่สิบสี่ กิโลค่ะ กำลังออกจากบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางลัดทางท้ายหมู่บ้านค่ะ เส้นที่เราจะไปเขาเรียกว่าเส้นอะไร
เส้นกันหาบอก Google ให้วิ่งรอบ
Google ให้วิ่งรอบ น้องกรณ์ทำไมเราต้องดูแผนที่ใน Google ด้วย
เพราะว่าอยากจะอยู่กลางใจอยู่กลาง
อ๋อ ป้องกันการหลงทาง โอเค ไปกันแล้วนะคะ วันนี้ไปกันสามคนค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะ กำลังหาที่จอดรถกันอยู่นะคะ
นี่เขามาจุดประทัดตรงนี้
คนเยอะมากเลย
เห็นว่าเขามาจุดประทัดเพียบเลย
แล้วก็มีเสือแล้วก็มีไก่แล้วก็มี
เออเดี๋ยวเรามาจุดบ้างไหม
อืมอุ้ย
กระต่ายแล้วก็มี
จุดประทัดเดี๋ยวน้องกรตกใจ
กบ
มาจุดประทัดบ้างไหม
นะคะก็มา
บริเวณวัดก็ค่อนข้างร่มรื่น
ต้องยืมกันเลย
มีต้นไม้เยอะแยะ มีวัว มีควาย
มีวัวด้วยเหรอ ต้องเข้าไป
พอเริ่มเข้ามาสู่ด้านหน้าวัดนะคะ บริเวณในวัดด้านหน้า ตกตะลึงค่ะ มีเทพทางพราหมณ์เยอะแยะเลยนะคะ ที่เขาอัญเชิญมาจุติอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาตามความเชื่อนะคะ ดูสิคะเยอะมากนะคะ มีหลายองค์มากนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเลยมาที่วัดสว่างอารมณ์ที่นี่ที่เดียวนะคะ ได้ไหว้ องค์เทพ เยอะแยะเลยค่ะ มีหลวงพ่อให้ปิดทองนะคะ ค่ะ อันนี้คุณพ่อและลูกชายกำลังจะพาเราเข้าไปจุด บริเวณไฮไลท์นะคะ ที่ศาลาการประเรียนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะคะ เป็นวันหยุดค่ะ ก็ตามวิถีชีวิตคนไทยนะคะ ก็คือวันหยุดถ้าไม่ได้ทำอะไรก็เข้าวัดทำบุญขอโชคลาภนะคะ วิถีไทย วิถีเวรี่ไทยค่ะ ค่ะ เรากำลังจะพากันเดินเข้าไปที่ศาลาการประเรียนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ คนเยอะจริงๆค่ะ ด้านในก็โอ่โถงนะคะ กว้างขวางค่ะ ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ มีชาวบ้านเอาแบบพืชผักสวนครัวมาวางขายด้วยนะคะ และที่เยอะพอๆกับร้านค้าก็คือร้านลอตเตอรี่ค่ะ เดินไปศาลาการประเรียนกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีร้านลอตเตอรี่เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ โอ้โห ตรงนี้มีไข่เยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ เรากำลังจะขึ้นศาลาการประเรียนกันนะคะ ก็มีคนทยอยลงมากันละ ด้านในค่ะ อื้อหือ คนเยอะจริงๆเลย คนเยอะมากๆนะคะ ทุกคนก็ต่างมาด้วยความหวัง เด็กน้อยก็เช่นกัน พ่อบอกว่าให้ถือดอกไม้รอพ่อไปจุดเทียนจุดธูปนะคะ น้องก็นั่งรอ เตรียมทุจ้า บอกว่ามาวัดทำบุญก็มาวัดทำบุญเนาะ เด็กก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าทำบุญเพื่ออะไรนะคะ คุณพ่อมาแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ตรงนี้เลยจุดไฮไลท์ นี่คือจุดไฮไลท์จุดที่หนึ่งค่ะ ตาทองงิ้วรายนะคะ ตาทองมี มีทองเต็มคอเลยค่ะ ใครๆก็มาสักการะบูชาขอโชคขอลาภนะคะ เพราะได้ข่าวว่าเคยมีคนสักการะบูชาและถูกหวยรวยเบอร์แบบถูกหวยรางวัลใหญ่ๆเลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ เจ้าพ่อยี่กอหงค่ะ จุดนี้เลยก็เป็นจุดขอโชคขอลาภอีกเหมือนกันนะคะ จุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ เจ้าพ่อยี่กอหงค่ะ ที่คนจะมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะคะ น้องกรณ์กับคุณพ่อก็ไม่พลาดแน่ๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะขอโชคขอลาภนะคะ เราก็ต้องทำบุญกันก่อนนะคะ
ไหนดูซิมันเลขอะไรเลขอะไร เอาด้านที่มีเลขให้แม่ดู
เลขห้า
เลขห้าโอเค
เดี๋ยวพ่อขยับกัน
เมื่อกี้ได้เลขห้า
อ่าอีกทีอาจารย์
ดูซิเลขอะไรเนาะ
เลขอะไรให้แม่ดูให้แม่ดู
เลขอะไรครับ ขอแม่ดูใกล้
เลขอะไรเอ่ยเลขศูนย์
ๆว้าว
เลขศูนย์ครับเลขศูนย์
เลขศูนย์โอเค
น้ำหยิบให้ด้วยเครื่องนึงให้ให้ สามตัวบนเลย <laughs> อ่าหยิบมาลูกหนึ่ง เอาเอาเลขเดียวพอเลขอะไรห้าอีกแล้ว
โอ้โห ได้เลขห้าสองครั้งเลยเนาะ
<laughs>
ไหนโชว์ให้แม่ดูก่อน โอเค ครับผม
โอเคมา
นี่แม่เป็นตากล้องให้สองคนพ่อลูก สาย ธรรมะ
กลับมาที่จุดไฮไลท์ตาทองงิ้วรายนะคะ ตาทองผู้มีทองหยองเต็มตัวไปหมดนะคะ คาดว่าคงได้จากการที่ เอ่อ พี่น้องประชาชนมาสักการะบูชาขอเลขเด็ด แล้วก็ซื้อเลขเด็ดถูกหวยรวยทรัพย์ก็เอามา เขาเรียกว่าเอาอะไร เอามากำนันเนาะ เอามากำนันให้ตานะคะ น้องกรณ์กำลังจะล้วงเลขค่ะ ดูซิจะได้เลขอะไร
แม่ดูดิโอ้สองอันเลย เก้าสามหรือหกสามเนี่ย
ดูดีๆ เก้าหรือหก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อดูก่อน เก้าสามหรือหกสาม
น่าจะเป็นหกอ่ะ
ไม่หก
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นเก้าป่ะ อ่าถ่ายไว้ อ่าพอสองลูกแล้วจบข่าว
เดี๋ยวน้องกรณ์จะเอาแบงค์ยี่สิบไปใส่กระเป๋าสตางค์ตานะคะ ซึ่งการเอาเงินไปใส่กระเป๋าสตางค์ตาเนี่ยก็จะมีวิธีการก็คือใส่ไปสองใบ แล้วก็ล้วงกลับออกมาหนึ่งใบในใบนะคะ แล้วก็ใบที่ล้วงกลับมานะคะ เราก็เอาไปดูซิว่ามันเลขธนบัตรเลขอะไร แล้วก็เอาไปซื้อหวยนะคะ เผื่อจะถูกรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็จะได้ซื้อทองมาเป็นของกำนันตาอีกทีหนึ่งค่ะ
ดอกไม้และธูปแล้วจุดธูปไหว้พระก่อนครับที่เขียนด้านหน้าเนาะแล้วก็มาไหว้ด้านในครับ จุดธูปก่อนแล้วก็มาไหว้ด้านในครับ
เมื่อกี้น้องเอาไปใส่กระเป๋าเสื้อตาทองเหรอครับ แล้วน้องได้คืนอะไรมา
ไม้ตรงนี้เป็นช่อดอกไม้นะครับช่อดอกน้ำหอมที่ช่อดอกไม้เนาะจะมีไม้บุญอยู่ครับ
ไหนแม่ดูหน่อย ไหนครับ อ๋อ ไหนด้านหน้าด้านหน้าโชว์ด้านหน้า โอเคครับ
จุดต่อไปพระตรีมูรติค่ะ โอ้โห ไม่ต้องไปไกลถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ไม่ต้องเข้าเมืองค่ะ
พระตรีมูรติ พระตรีมูรติค่ะ ลูกชายทูจ้าหรือยัง เก่งครับ
เพราะอยู่ที่ปหก ประเทศไทย
ที่ยังไม่จุดธูปจะจุดธูปกันก่อนเนาะ
แต่ไปไหว้พระเงินพระทอง
ก่อนกลับเราพากันมาสักการะบูชาเหล่าเทพพราหมณ์ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแล้วก็ตัวน้องกรเองนะคะ ค่ะ เหล่าเทพทางพราหมณ์นะคะ ได้รับการอัญเชิญมาจุติอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นี้หลายองค์ด้วยกันเลยนะคะ ก็คือเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ แทบไม่ต้องไปวัดอื่นแล้วนะคะ ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันอยู่ที่ใจเนาะ อันนี้เป็นปู่มุจลินนาคราชนะคะ ก็มีคำสอนบูชาด้วยค่ะ ความเชื่อความศรัทธานะคะ วัดวาจริงๆก็อยู่ที่ใจนะคะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่น หรือถ้ามีเวลาหน่อยก็ไปจุดอื่นก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปของเราก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเจอแล้วครับอ่ะท่านใดที่จะเข้า